กลับไปที่ DSI
DSI ก็ยังเป็นประเด็นที่ร้อนชา
ไปกันที่คดีหมูเถื่อน ทุกคนก็รอฟัง เมื่อไหร่ท่านนายกจะออกมาเปิดปากพูดถึงเรื่องเด้งอธิบดี DSI
เมื่อวานนักข่าวเจอก็ต้องถามนะ
เมื่อวานนี้ไม่ออก
ต้องถาม
ลงพื้นที่อุตรดิตถ์
<laughs> นักข่าวดักเลยล้อมหน้าล้อมหลังกะว่ายังไงต้องได้คำถามนี้
เอาไม้จ่อปาก
เพราะออฟฟิศสั่งมา
จี้เลย
<laughs> ได้คำตอบไหม
นักข่าวก็ยิงคำถามเรื่องเด้งอธิบดี DSI
ค่ะ
เพราะผลงานไม่เข้าเป้า หรือเพราะทำงานดีเกินไปจนไปเจอต่อใหญ่
โอ้ยสะดุดคำนี้จัง
นักข่าวเข้าใจถามจริงๆ สุดยอด
ไปฟังแล้วกันว่าท่านนายกว่าอย่างไรเชิญค่ะ
อย่างกรณีที่มีการย้ายอธิบดี DSI ก็มีการตั้งคำถามว่า ผลงานไม่เข้าเป้าหรือว่าการทำงานดีไปเจอตอใหญ่เลยต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ผมตอบคำถามอันหลังก่อนดีกว่าไปเจอตอใหญ่นี่ผมเชื่อว่าทางข้าราชการทุกคนนี่ไม่มีใครกลัวนะครับทุกคนพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้อย่างเต็มที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถนะครับการย้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็คงไปเอาเนื้อคนไม่ถูกเนื้องานมากกว่านะครับท่านก็แถลงไปแล้ว นะครับส่วนเรื่อง ไปเจอตอแล้วไม่แล้วก็ย้ายต้องทำต่ออย่าไปคิดอย่างนั้นครับไม่มีแน่นอนครับผมไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้แน่นอนครับ
คือไม่เกี่ยวกับการเมืองอย่างแน่นอนใช่ไหมคะเรื่องการย้าย DSI อะค่ะ เพราะว่าคือมันยังมีกระแสคนที่แบบว่าพยายามแทรกตรงนี้เข้ามาค่ะก็เลยอยากให้ท่านนายกพูด
ครับเรื่องนี้เรื่องผมถ้าเกิดการเมืองคือหมายความว่านายกไปก้าวก่ายหรือเปล่าไม่ใช่ครับไม่มีแน่นอนตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดบอกการเมืองแล้วรัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนไปย้ายใช่รัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนย้ายนะครับก็ต้องตามที่ท่านบอกเหมือนกันนะครับว่าย้ายไปทำเรื่องของนโยบายเป็นรองปลัดแล้วก็หาคน ที่เหมาะสมมาทำต่อนะครับแต่ว่าการที่มาทำต่อก็ต้องเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันกลับไปผมก็ต้องเรียกคุยเหมือนกันว่ามันถึงไหนแล้ว นะครับ
คนที่เหมาะสมที่จะมาดู DSI ต่อนี่คือท่านนายกจะดูด้วยนะเพราะว่า
หมอว่าผมก้าวก่ายไม่ได้ครับตรงนี้ครับต้องเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับเราอย่าพูดเรื่องคนเลยว่ะเราพูดเรื่องความดีกว่าความคือเรื่องของผลงานผลสำเร็จของเรื่องที่ต้องจัดการไม่ใช่ไม่เป็นแค่เรื่องหมูเถื่อนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เนื้อเถื่อนก็เริ่มมาแล้วแพะเถื่อนก็เริ่มมาแล้วนะครับเรื่องของมอเรื่องของสตาร์กอีกเยอะแยะหมดมีคดีที่มันก็ต้องสะสางไป นะครับไม่งั้นความมั่นใจของผู้ประกอบการ แล้วก็นักลงทุนที่เข้ามาตลาดทรัพย์เองก็จะมีปัญหานะ
ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่ง ฟังท่านนายก
ตกใจเลย
ตกใจ
เฮ้ยชีวิตเราเจอแต่เถื่อนๆ
เดี๋ยวนี้ เนื้อเถื่อนแพะเถื่อนก็เริ่มเข้ามาแล้ว มีอีกเยอะที่ต้องสะสางกันไป
ตายละ
ด้วยความเคารพ ผมเนี่ยตังหงิดมาเป็นปีแล้วนะ ผมเคยตั้งคำถามเล่นๆในช่วงราคาหมูในประเทศมันตกกันเยอะๆขณะที่ต้นทุนการเลี้ยงก็ดันขึ้นมามากมายมหาศาลมันสวนทางกัน
ค่ะ
ต้นทุนการเลี้ยง มันเพิ่มขึ้นพูดพลาดแต่ราคาหมูหน้าฟาร์ม ตกลงนรกเลย
ดิ่ง อืม
ทีนี้ด้วยเหตุผลที่ต้นทุนการเลี้ยงมันค้ำเนี่ยทำให้ราคาหมูเนี่ยมันจะตกอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็ ที่ทำก็ขึ้นแต่ขึ้น
ใช่
ไม่พอกับต้นทุนที่มันดันขึ้นมา
ใช่มันไม่ cover
แต่ไอ้สิ่งที่เขางงๆกันนะสิ่งที่งงๆกันนะขณะที่หน้าเขียงในตลาดนะ นอกห้างนะเขาขายกันเนื้อหมูโลละ180โลละ 200ปรากฏว่าเนื้อหมูในซุปเปอร์ในโมเดิร์นเทรดสามารถขายได้ถูกกว่าหน้าเขียงโลละ
อ่ะนอกห้าง เออ ในห้าง
30-50 บาท
โอ้เยอะนะความส่วนต่างตรงนี้ถือว่าเยอะนะแต่ก่อนไม่รู้เรื่องหมูเถื่อนก็ยังคิดว่าเออสงสัยเขาล็อตใหญ่เขาเลยได้ราคาถูก
เยอะสิ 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 คำถามก็คือโมเดิร์นเทรดทั้งหลายทั้งปวงไปเอาหมูมาจากไหน
หมูจากไหน
จึงสามารถขายได้ถูกกว่าข้างนอกโลหนึ่งตั้ง 30-50 บาทตั้งไว้เป็นประเด็นนะขณะเดียวกันเริ่มมีการขายเนื้อหมูและเครื่องในหมูในระบบออนไลน์ Delivery ส่งถึงที่ที่เขาเรียกว่าหมูกล่อง
แล้วหลัก
บรรจุใส่กล่องส่งราคา Delivery ก็ถูกกว่าหน้าเขียง
ถูกกว่าอีก
30-50 บาทคำถามก็คือไอ้คนขายเนื้อหมูเครื่องในหมู
ใช่
Delivery เนี่ยมันเอาหมูมาจากไหนวะ
แต่ว่าเขียงที่พี่ดนัยพูดนอกห้างเนี่ยคือเขารับมาจากฟาร์มโดยตรงถูกไหม
ถูก
ฟาร์มเลี้ยงโดยตรงคือบ้านเราคือโรงฆ่าสัตว์ในประเทศของเราจริงๆ
มาจากโรงฆ่าสัตว์ในประเทศนี่แหละ ทีนี้เราก็สงสัยมาตั้งนานฟังไปฟังมา เฉพาะซัพพลายเออร์เจ้าเดียว ส่งเนื้อหมูและส่งเครื่องในหมูเข้า แมคโครในช่วงสั้นๆแค่ปี 2 ปี390 ล้านบาท
ค่ะ
แค่ซัพพลายเออร์รายเดียวนะ
อันนี้เจ้าเดียวนะ
ปกติเขาไม่ได้ผูกกับซัพพลายเออร์แค่รายเดียวมันก็หลายเจ้าที่ส่งเนื้อหมูที่ส่งเครื่องในหมูเข้าไปขายในแมคโครโลตัสร้านท็อปหรืออะไรก็แล้วแต่
พี่ดนัย
ด้วยความเคารพนะ
พี่ดนัยนิดนึงแสดงว่าเวลาซื้อกับหลายๆเจ้าราคามันจะต้องไม่แตกต่างแสดงว่าก็ได้ราคาถูกเหมือนกับซื้อกับเจ้านี้ด้วยถูกไหม
มันก็แหง่ล่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องราคาถูกไม่ใช่ราคาแพงถูกไหมแสดงว่าราคาเรทเดียวกัน
ถ้าคุณซื้อจาก สองพ่อลูกบริษัทหมูเถื่อนได้โลละสมมติ80 บาท
ค่ะ
ซัพพลายเออร์เจ้าที่2เจ้าที่3เจ้าที่4ถ้าจะมาขายคุณจะส่งมาขายผ่านช่องทางของคุณ
ก็ต้องราคานี้
คุณคิดว่า โมเดิร์นเทรดมันจะยอมรับราคาที่สูงกว่าไอ้สองพ่อลูกบริษัทหมูเถื่อนเหรอ
ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ไง ค่ะ
แสดงว่าเรากินหมูเถื่อนนะเนี่ย
เนื้อเถื่อนอะระวังนะ
มาเป็นปี ปรากฏว่าท่านนายกบอกว่า เนื้อเถื่อนกับแพะเถื่อนก็เริ่มเข้ามาแล้วใช่ครับ แปลกมากนะไอ้เนื้อหมูไอ้เนื้อวัว
เนื้อวัวบ้านเราก็แพง
คือ แต่แปลกมาก วัวเป็นวัวมีชีวิตราคาตก คนเลี้ยงวัวเนื้อในประเทศร้องกันระงม
ค่ะ
แต่ไอ้ปลายทางมันแพงก็เรื่องหนึ่งแต่ต้นทางไอ้หมูเป็นเนี่ยมันระเนระนาดเลยตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
เขาบอกว่ามันมีเนื้อกล่อง
มาอีกแล้ว
เข้ามาแทรกเข้ามาในตลาด
ก็ import เข้ามา
ลงลึกถึงร้านชำระดับชุมชนด้วย
โอ้
ก็ ไอ้หมูเถื่อนขายในรูปของหมูกล่อง
เนื้อกล่องด้วย
ถ้าเนื้อกล่องคิดว่าต้นทางจะเป็นเนื้อเถื่อนไหมล่ะ
ถ้าเป็นเนื้อกล่องก็คงคิดได้อย่างเดียวว่ามาอีหลอบเดียวกันแหละ
แล้วมีแพะกล่องด้วยเอา
โอ้
ย้อนกลับไปที่หมูเถื่อนย้อนกลับไปที่อธิบดี DSI ดีกว่า
ค่ะ
ผมยังจับประเด็นไม่ชัดนะผมยังจับประเด็นไม่ได้นะสรุป เด้งอธิบดี DSI ด้วยข้อหาอะไร
ค่ะ
อะไรคือสาเหตุหลักอะไรคือสาเหตุรองฟังท่านนายก พูดเต็มๆผมก็ยังจับไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่
ท่านบอกอยู่ที่รัฐมนตรียุติธรรมต้องไปถามรัฐมนตรียุติธรรม
โอเค เมื่อพูดถึงรัฐมนตรียุติธรรมทำให้ผมอยากจะย้อนเรื่องที่มาที่ไปของคุณสุริยาสิงหกมล
ค่ะ
วันนี้ต้องเรียกว่าอดีตอธิบดี DSI
DSI
มีความเป็นมาอย่างไรถ้าย้อนความถ้าจำกันได้นะ
ค่ะ
ดั้งเดิมเนี่ย คุณสุริยาสิงหกมลก็เป็นลูกหม้อของ DSI นั่นแหละแต่ถูกย้ายออกไปโตนอกหน่วย
DSI ค่ะ
ไปโตที่นั่นที่นี่
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ตำแหน่งสุดท้ายก่อนจะย้อนกลับมาที่ DSI ก็คือ
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ระดับอธิบดีเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เทียบเท่าอธิบดี
ค่ะ
ผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตำแหน่งเดิมของหมอพรทิพย์นี่แหละ
ค่ะ
ต่อมา 18 มกราฟังให้ดีนะ 18 มกราคม
ค่ะ
2566 สมัยนั้นจำได้ไหมครับ 18 มกราคม 66 รมว.ยุติธรรมยังชื่อสมศักดิ์เทพสุทินสมศักดิ์เทพสุทินได้ออกคำสั่ง
คำสั่งกระทรวงยุติธรรมที่ 24/2566 ก็คือปีนี้เรื่องมอบหมายให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ราชการและรักษาราชการแทน ก็พูดง่ายๆก็คือให้พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษและรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชม
มองไม่เห็นตัวหนังสือ
สักนิดหนึ่งคือผมลืมให้ทางฝ่ายเทคนิคเข้าไปทำ High Contrast เอกสารประเภทนี้มันต้องทำ High Contrast ช่วยมันจะได้เห็นชัดขึ้นนิดหนึ่ง
ไม่งั้นมองไม่เห็นตัวหนังสือ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่เห็นอย่างบนจอนะคราวนี้ต้องกราบขออภัยจริง
กราบขออภัย
ความผิดที่ผมเอง
ค่ะ
โอเคแต่สาระของคำสั่งฉบับนี้ลงวันที่ 18 มกราคม 2566 ย้ายสุริยาสิงหกมลจากผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาทำหน้าที่อธิบดี
ค่ะ ใช่ค่ะแทนคุณไตรฤทธิ์ถ้าจำกันได้ตอนนั้นที่มีปัญหา
ถามว่าสมศักดิ์เทพสุทิน ตอนต้นปีเป็นรองนายกไม่ใช่ เป็นรมว.
เป็นรมว. กลา
ยุติธรรมสังกัดพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม
ยุติธรรม พลังประชารัฐถูกต้องค่ะ
แต่วันนี้ตำแหน่งอะไรฮะ
เป็นรองนายกค่ะสังกัดพรรคเพื่อไทยค่ะ
โอเค อย่าไปดูพรรคดูคน
อืม
ถ้าเราดูคนหมายความว่าสมศักดิ์เทพสุทินหมายความว่ารองนายกรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
ค่ะ
เป็นคนตั้งสุริยาเป็นอธิบดี DSI เองดังนั้นอย่าไปตั้งข้อสงสัยสุริยาเป็นคนของคู่อำนาจเก่าดังนั้นจะต้องเคลียร์ออก ประเด็นนั้นตัดทิ้งไปได้เลย
อืม
ไอ้เรื่องขั้วอำนาจเก่าขั้วอำนาจใหม่ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะคนตั้งก็รองนายกสมัยรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละ
อืม แต่เขาเปลี่ยนรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีคนละคนนะรัฐมนตรียุติธรรมหมดคนละคนนะรัฐมนตรียุติธรรมตอนนี้ไม่ได้ชื่อคุณสมศักดิ์นะ
มันจะไม่ใช่ชื่อสมศักดิ์มันจะชื่อทวีสอดส่องอย่างไรก็แล้วแต่ ทั้งคุณทวี กับคุณสมศักดิ์มันก็
สมศักดิ์ สายเดียวกัน
ผูกข้อไม้ข้อมือ
สายเดียวกัน
ก็อยู่ในกระถางเดียวกันนี่แหละ
<laughs> ต่างเลยบอกมาสายเดียวกันก็พอ
ก็อยู่ในสายเดียวกันนี่แหละ
สายเพื่อไทย
ดังนั้นอย่าไปวิเคราะห์ในเชิงเป็นคนของขั้วอำนาจเก่า
แล้วจะวิเคราะห์ไงอะ แล้วเขาจะตั้งใครอย่างนี้ดีกว่าข้ามช็อตเลยจะตั้งใครจะตั้งคนในหรือข้ามห้วยคนนอก
เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า วันที่ 28 พฤศจิกา
วันโดนเด้ง
ครม.เด้งคุณสุริยา วันนั้นเองคุณสุริยาก็เปิดความในใจผ่าน Facebook ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ใช่ค่ะ
ด้วยข้อความดังต่อไปนี้
ทำใจอยู่ตลอดเวลานับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับว่าต้องถึงวันนี้แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้นไม่เสียใจครับเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ 28 พย 2566 ลงชื่อพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
เสียดายผมไม่มีโอกาสได้สนทนากับคุณสุริยา คุณสุริยาแกขอตัวแกขอเก็บตัว
ค่ะ
แกไม่อยากช้ำมากไปกว่านี้แกเลี่ยงกันให้สัมภาษณ์
ใช่แล้ว
ถ้ามีโอกาสได้ สนทนาเปิดใจสนทนากับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล ผมจะถามแกว่า
ถามว่า
ไอ้ที่บอกว่าทำใจอยู่ตลอดเวลานับแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับ
ผู้บริหาร แปลว่าอะไร
ถามที่จริงเถอะ ไอ้ที่โพสต์ข้อความในใจดังนั้นมันจริงใจหรือเปล่า ผมก็เชื่อว่าทำใจอยู่ตลอดเวลาใช่
อืม
แต่ทำใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ได้รับแต่งตั้งเป็นอธิบดี DSI หรือทำใจอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจากสมศักดิ์เป็นพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เปลี่ยน ขั้ว อืม ไม่ตอบ มันยังไม่มีคำตอบ
เสียดายไงถ้าผมมีโอกาสได้สนทนากับคุณสุริยาผมก็จะตั้งคำถามแกอย่างนี้จะถามแกตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมไอ้ที่บอกว่าทำใจตลอดเวลาอาจจะถูกย้ายได้ตลอดเวลาทำใจตั้งแต่ได้เป็นอธิบดีหรือทำใจตั้งแต่เขาเปลี่ยนรัฐมนตรีทำใจตั้งแต่ทวีสอดส่อง ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
แต่ข้างในเขาก็ลือแบบนั้นนะแบบข้อ2นะ
พอละพอละพอละ